สวัสดีครับพี่น้องชาวไอทีทุกท่านครับ วันนี้นะครับพบกับผมเช่นเดิมนะครับฮิม QuickServ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักนะครับกับเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับที่บอกว่าเป็น rack ขนาดเล็กที่สุดจากทาง Dell นะครับในรุ่น Dell PowerEdge R250 ครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมให้ไฮไลท์หลักๆไว้ก็คือในเรื่องของขนาดความสั้นของตัวเครื่องนะครับที่มีความลึกเนี่ยไม่ถึง 60 เซนติเมตรนะครับ ตัวเครื่องนะฮะมี option ในการใส่ก็เรียกว่าเป็น internal boot นะครับที่หลากหลายนะรวมไปถึงเองเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็น rack server ที่มีราคาต่ำที่สุด เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าภายในเป็นไงกันบ้างครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้านะครับของ Dell PowerEdge R250 ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว bezel หรือว่าตัวหน้ากากมา โดยตรงนี้นะครับสามารถที่จะถอดได้ เขาจะมา protect นะครับในส่วนของตัว hard disk ที่ติดตั้งไว้ด้านหน้าด้วยนะฮะไม่ให้นะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาดึงไม่ได้เลยนะครับ มันจะมีตัวนี้นะเป็นลูกกุญแจนะครับของ Dell แถมมาให้เลยนะครับในกล่องครับแล้วก็สามารถที่จะนะครับขันนะอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูกรึบเรียบร้อยอ้าวขันไงวะปุ๊บนะครับก็กดเปิดตรงนี้ ดึงออกมาได้นะครับ ก็จะเห็นภายในของตัวเครื่องนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีฮาร์ดดิสก์ขนาดเดียวนะครับ ต้องบอกว่า support ตัว drive cage นะครับที่เป็นขนาด 3.5 ดิส 3.5 นิ้วนะครับ ทั้งหมด 4 ลูกครับเพียงแต่ว่า drive cage 3.5 ก็จริง แต่ว่าถ้าท่านไหนนะครับที่อยากใส่ดิสที่เป็นขนาด 2.5 นิ้ว หรือว่าพวก solid state นะครับก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวแปลงนะครับมาให้ด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่เลยนะครับว่าเราอยากจะใช้ดิส solid state หรือว่าดิสธรรมดานะครับ รองรับดิสที่เป็นแบบทั้ง SAS และ SATA ในแบบ hot swap นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะไม่รองรับนะครับดิสที่เป็น 2.5 นะครับ 6 ลูก 8 ลูกอันนี้ไม่ได้นะครับ ตัว drive cage เนี่ยจะเป็น 3.5 อย่างเดียวนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 4 ลูกนะฮะ บริเวณมุมด้านนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด นะครับ มี USB นะฮะ 2.0 1 ช่องนะครับ แล้วก็ตัว iDAC Management ก็สามารถที่จะต่อตรงกับโน้ตบุ๊กเพื่อทำการ manage ดู log ต่างๆในเครื่องได้เลยนะฮะ ใต้นะครับดิสลูกสุดท้ายตรงนี้นะครับเนี่ยผมยกให้ดู มันจะมี label นะครับเป็นสีฟ้าๆนี้นะครับเป็นชื่อรุ่นเครื่องแหละ เราสามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับในนี้ก็จะบอกเรื่องของ Service Tag นะครับตรงนี้เราสามารถที่จะ เวลามีปัญหานะครับ เราสามารถที่เอาตัว Service Tag นี้นะครับแจ้งเคลมหรือว่าแจ้งเสียกับทาง เจ้าที่ของ QuickServ นะครับหรือว่าทาง Dell โดยตรงก็ได้ แล้วก็จะมีตัว QR code ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้แอปพลิเคชันนะครับในการ management ของ Dell ก็สามารถที่สแกนตรงนี้ได้นะครับชักเข้าชักออกได้นะครับนี่ค่อนข้างสะดวก โดยตัวเครื่องก็จะมีนะครับรองรับตัว Optical Drive นะครับที่เป็นแบบ DVD อยู่ตรงนี้อยู่เหนือ Hard Disk ลูกแรกนะครับ ถ้าเรามองด้านหน้าเข้ามาก็คือจะอยู่ด้านซ้ายของเครื่องนะฮะ แล้วก็จะมีไฟสถานะอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ ก็คือเป็นรูปเหมือนสัญญาณชีพจรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไฟสถานะของตัว Hard Disk นะครับ ก็ถ้าตรงนี้นะครับเป็นไฟส้มหรือไฟแดงที่มาเมื่อไหร่เนี่ยเครื่องอาจจะมีปัญหานะครับ ก็อาจจะลองเช็คจากตัว log ดูนะครับ หรือว่าถ้ามีการอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยนะครับ ไฟที่เป็นรูปถังตรงนี้ก็จะกระพริบตลอดเวลานะครับ ตัวนี้เองนะฮะก็จะมีปุ่ม information นะครับ อันนี้กดได้นะครับพอกดปุ๊บนะฮะมันก็จะมีไฟขึ้นที่ด้านหน้าเครื่อง แล้วก็ด้านหลังเครื่องทำให้เราสามารถที่จะรู้ว่าตอนนี้นะครับเรากำลัง service หรือว่าเรากำลังทำงานเนี่ยอยู่บนเซิร์ฟเวอร์เครื่องไหนนะครับ อันนี้อาจจะมีประโยชน์สำหรับกรณีที่ บางท่านเองมีเซิร์ฟเวอร์หลายตัวนะครับ บางทีเราก็ยังสับสนเนาะนะครับว่าเรากำลัง manage อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์เครื่องไหนก็กดเปิดไฟตรงนี้ไว้ได้นะครับ ผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงหู rack นี้ไว้นิดนึงแล้วกัน นะครับ คือ Dell เองอะครับตัวรางสไลด์ของเขาอะครับ เวลาเราสไลด์เข้าไปชิดปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะล็อก นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลาเราจะดึงเซิร์ฟเวอร์ออกมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยนะครับ เราต้องกด ทั้ง 2 ปุ่มตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะสไลด์ออกมาด้านหน้านะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัว smart lock ของเขานะครับ บางทีป้องกันนะครับ ใครไปอยู่หลังตู้แล้วไปกระแทกนะครับแล้วเซิร์ฟเวอร์มันสไลด์ออกมานะตัวนี้จะช่วยล็อกไว้ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าทั้งหมด เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวเครื่องบ้างครับ สำหรับด้านหลังนะครับของเครื่อง Server Dell PowerEdge R250 นะครับ มองด้านซ้ายบนนะครับจะเป็นพอร์ต Serial นะครับหรือว่า RS 232 นะครับก็ให้มา 1 พอร์ต เราสามารถต่อพอร์ตนี้นะครับไป control พวกอุปกรณ์นะครับเครื่องจักรต่างๆได้นะครับที่ support พอร์ตประเภทนี้นะครับเลื่อนลงมาจะเป็น VGA port ก็สามารถต่อกับพวกจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปได้ครับ พอร์ต iDRAC อันนี้ต่อผ่านสายแลนนะครับอันนี้สำหรับ Management นะครับถ้าท่านไหนที่มีเซิร์ฟเวอร์เยอะๆนะครับก็สามารถที่จะใช้ tool ของ Dell Management ในการคอนโซลเครื่องเซิร์ฟเวอร์หลายตัวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวเดียวเนี่ยเราก็ใช้พอร์ตนี้ในการ access เข้าไปดูพวก log ต่างๆ อีเวนท์ที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆนะครับหรือว่า configuration เนี่ย remote management ต่างๆสามารถผ่าน iDRAC พอร์ตนี้ได้เลยนะครับมีพอร์ต LAN นะครับที่เป็นแบบ Gigabit มาให้ 2 พอร์ต นะครับ2พอร์ตตรงนี้ ด้านล่างมานะครับจะเห็นว่ามีช่อง USB ที่เป็น 2 แบบนะครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินตัวนี้เป็น USB 3 ส่วนสีดำเป็น USB 2.0 ครับ ส่วนตรงนี้เองนะครับสังเกตตัว i ตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม information เช่นเดียวกันที่เราสามารถที่กดจากด้านหน้านะครับก็สามารถที่กดเปิดปิดไฟ จากด้านหลังเครื่องได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ กดปุ๊บก็จะมีไฟขึ้นที่ตัว เขาเองตรงนี้เลยนะครับ โอเคขยับมานิดนึงนะครับบริเวณตรงนี้ จะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้ ติดตั้งตัวการ์ด PCI นะครับ ถ้าเรามองดูเนี่ยก็จะติดตั้งได้ 2 การ์ดนะครับ ดูแล้วก็จะเป็นขนาดที่เป็น low profile นะครับ ก็คือว่าเป็นการ์ดที่ ไม่ใช่ full height นะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่แบบประมาณ half height นะครับ ติดตั้งได้ 2 ใบ ด้านขวาสุดตรงนี้จะเป็น power supply นะครับ power supply เองก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับที่เป็นบรอนซ์กับแพลตินัมนะครับ ก็คือต่างกันในเรื่องของอัตราการประหยัดพลังงานนะครับ แต่ว่าตัว power เนี่ยก็สามารถจ่ายได้สูงสุดเท่ากันที่ 450 วัตต์ครับโดยรุ่นนี้เองเนี่ยเป็นรุ่นเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตัว power supply ของเขาเนี่ยจะไม่มีแบบ redundant นะครับ จะเป็น single power supply เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยการดีไซน์เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับงานที่ critical นะครับ อาจจะเป็นงานที่เราพอที่จะยอมรับเรื่องของการ downtime ได้บ้าง นะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นรุ่นเล็ก สำหรับการเปิดฝาเคสนะครับ เราใช้ไขควงนะครับ จะเป็นปากแบนนะครับ หรือว่าปากแฉกก็ได้ แต่ว่าปากแบนก็สะดวกดีนะครับ อันนี้นะครับ ที่เดียวเลยนะครับ สังเกตมันจะเป็นรูปแม่กุญแจที่ล็อกนะครับ เราก็แค่บิดนะครับมาอีกตำแหน่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแค่นี้ก็สามารถที่จะนะครับงัดขึ้นมา มันก็จะเลื่อนถอยหลังมานะครับ ตรงนี้มีที่จับให้ด้วย แล้วก็สไลด์ถอยหลังนิดนึงแล้วก็เปิดฝาเคสได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวผม เปิด Air Duct ที่ดูด้วย ครับ รุ่นนี้นะครับรองรับ CPU ที่เป็น Single Socket นะครับ แล้วก็จะเป็นตระกูล E 2003นะครับ ซึ่งก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ นะฮะต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ใหม่ที่เป็น Single Socket จากทาง Dell นะครับ ก็มีอยู่หลายเบอร์เหมือนกันนะครับ CPU นะครับ4 core 8 core นี่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ เลือกใช้ของลูกค้าแล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะ config ได้นะครับ Memory เองนะฮะให้มาทั้งหมด 4 แถวนะครับ4แถว รองรับ Maximum อยู่ที่ 128 กิกะไบต์ครับหมายถึงว่าถ้านะครับท่านใดที่จะไปใส่ Memory ที่เป็น Maximum เลยเนี่ยต้องใส่ Memory แถวละ 32 กิกะไบต์นะครับเป็น Memory ที่เป็นแบบ DDR4 ECC UDIMM นะครับเป็น UDIMM เนาะก็ ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Single Socket นะครับถ้าเราเคยใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์มาก่อนเนี่ยนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นรุ่นแรกๆเนาะที่ Memory เนี่ยรองรับขนาดเกิน100กิกะไบต์ขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อก่อนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น Single Socket เองเนี่ยเขาจะ support Memory อยู่ประมาณสัก 64 กิกะไบต์เท่านั้นนะครับและในตัวเนี้ยนะครับที่เป็นรุ่นใหม่ CPU รุ่นใหม่เนี่ยก็รองรับตัวความจุ Memory ที่ดีขึ้นมานะครับ สำหรับสล็อต PCI Express นะครับ ตัวนี้รองรับที่เป็น Gen 4 แล้วนะครับ ถ้าเราดูจากตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะใส่นะครับการ์ดที่เป็นแบบ low profile นะครับได้ 2 ใบ ตัวนี้ที่เรามารีวิวกันนะครับเขาติดตั้งตัวการ์ด RAID มาให้นะครับ แต่ว่าการ์ด RAID เองเนี่ยนะครับผมต้องบอกว่ามันมีค่อนข้างหลากหลายรุ่นมากนะครับ เดี๋ยวทีมงานก็น่าจะขึ้นรุ่นนะครับให้ทุกท่านได้เห็นว่ามี option ของรุ่นการ์ด RAID แบบไหนนะครับ ซึ่งก็จะได้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันนะครับ รองรับประเภทดิสที่แตกต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูนะครับสล็อตนี้นะครับถูกใช้ไปแล้ว นะครับติดตั้งตัวการ์ด RAID มานะฮะก็เป็น low profile นะครับ ตัว connector นะครับตรงนี้เรามองเห็นพอดี คือ connector เขาเนี่ยเป็นแบบ X16 นะฮะแต่ว่าตาม data sheet เนี่ย speed เขาวิ่งที่ X8 นะครับตอนนี้อีกสล็อตหนึ่งนะครับถ้าเรามองย้อนเข้าไป สอดอยู่ตรงนี้ นะครับตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นสล็อตที่เป็น interface ที่เป็นแบบ X8 นะครับแล้วก็จะวิ่งที่ความเร็ว X8 ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้ง2สล็อตเนี่ย interface ต่างกันนะครับอันนึงเป็น X16 อันนึงเป็น X8 แต่จริงๆแล้วเนี่ยความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลเนี่ยเท่ากันนะครับอยู่ที่ X8 ทั้งคู่เลย ครับ อันนี้เป็น power supply นะครับที่ผมได้ แจ้งมาข้างต้นนะครับว่ารุ่นนี้มี power supply แบบเดียวก็คือขนาด 450 วัตต์นะครับเป็น single power supply แล้วก็รุ่นนี้ก็จะผ่านมาตรฐาน 80 plus ในแบบบรอนซ์ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวพัดลมระบายอากาศนะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ ตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมี option นะครับในการที่จะทำพวก internal boost ต่างๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น option นะครับการใส่พวก SD card นะครับที่ อาจจะทำเป็น dual card ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับเป็น USB นะครับที่สามารถ boot จาก USB ได้ หรือว่าจะใช้พวก Boss card นะครับ Boss card แล้วก็ทำพวกเขาเรียก RAID 1นะครับบนการ์ดที่เป็น M.2 นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า ทางนี้ทางนั้นเนี่ยก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยได้แจ้งนะครับกับทางฝ่ายขายของเรานะครับ เพื่อที่จะ config นะฮะตัวสเปคแล้วก็พวก option นะครับที่ตรงกับความต้องการได้ นะครับขยับมาด้านหน้านิดนึงก็จะเป็น backplane นะครับสำหรับนี้ก็ดิสเป็นแบบ hot swap นะครับดิสเป็นแบบ hot swap ก็คือทั้งหมด 4 ลูกนะครับตัวนี้เป็น DVD นะครับที่ผมได้แนะนำไปข้างต้นแล้ว เขาเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ติดตั้ง บน rack ขนาด 1U นะครับ แต่ว่าความลึกของเขาเนี่ยนะครับความลึกของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 58 เซนติเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง นะครับ rack สั้นนะครับ ความลึกมาเนี่ยไม่ถึง 60 เซนนั่นหมายถึงว่านะครับเราสามารถติดตั้งบนตู้ rack นะครับที่ อาจจะมีความลึกแค่ประมาณสัก 80 เซนเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้แหละนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตู้ rack ขนาดที่เป็น 1 เมตร อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เขาแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าสั้นที่สุด นะครับโอเคนะครับภายในก็ครบถ้วนประมาณนี้เดี๋ยวผมปิดตัว Air Duct กลับมาก่อน รู้ไหมครับ Air Duct มีไว้ทำอะไร นะครับ จริงๆก็คือว่ามันเป็นตัวดักลมนะครับ ก็คือทำให้ลมเนี่ยนะครับ ดูดความเย็นจากด้านหน้านะครับ แล้วก็พัดผ่านตัวอุปกรณ์ที่มันให้ความร้อนนะครับ อย่างเช่นพวก heat sink ของ CPU หรือว่าตัวเม็ด memory ต่างๆ แล้วก็ดึงความร้อนเนี่ยออกจากด้านหลังเลยนะครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่มี Air Duct เนี่ยลมก็จะ flow กระจายกันอยู่ในเครื่องนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยมันจะสะสมภายในนะครับ Air Duct ช่วยได้นะครับทำให้ลมเนี่ยโดนดึงนะครับออกสู่ด้านหลังได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่าครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับตัว PowerEdge R250 ตัวนี้นะครับ คือเขาเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ CPU ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเรื่องของประสิทธิภาพเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ สูงมากมายนะครับ power supply เองก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็น single power supply เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ถ้าเราไปใช้งานที่ค่อนข้างแบบ critical นะครับ ดับไม่ได้เลย down ได้เลยเนี่ย ตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่ากลับกันนะครับเขาจะมาตอบโจทย์งานที่อาจจะเป็น SME นิดนึงนะครับงานที่ระบบพอจะปิดเพื่อ maintenance ได้นะครับ อย่างเช่นทำแชร์ไฟล์นะครับทำพวก print server นะครับ หรือว่าอาจจะทำเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถให้ maintenance รับนะครับในช่วงของพวก unplanned ได้บ้างนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ rack มีขนาดสั้นราคาประหยัดที่สุดนั่นเองเนี่ยถือว่าในตลาดบ้านเรานะครับในของ นับของฝั่ง QuickServ เองแล้วกันนะครับ ผมถือว่าตัวนี้เป็นโมเดลที่ขายดีมาก นะครับ ขายออกกันแทบทุกวันเลยนะครับ เพราะว่า SME ต่างๆนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆ ที่เป็นขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยครับก็เลือกรุ่นเนี่ยนะครับไปใช้งานนะครับ ก็อยากจะแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองว่าไม่ได้ต้องการประสิทธิภาพนะครับของเครื่องเซิร์ฟเวอร์มากนักนะครับ แล้วก็อาจจะยอมรับกับเรื่อง downtime ได้บ้างนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ เพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาดีไซน์ให้ทำงาน 24 ชั่วโมง เพราะว่า พวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่มีระบบ redundant ที่จะ protect แค่นั้นเองนะครับ ก็สามารถเลือกรุ่นนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ ในมุมมองในเรื่องของการประหยัดราคาแล้วก็ขนาดเป็นหลักละกันนะครับ ให้เป็นไอเดียไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในการรีวิวสินค้านะครับในลำดับถัดไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ